ดังบบเลย
ดังบบเลยเนี่ย
เจ้าตาดีกว่าผมว่า
หนักอยู่หมองอันนี้
เงียบไรบัดนี้
นี่ไหม
นี่เดียว
เสีย
มาแค่มันหลุดบ่
เมาคลีล่าสัตว์ก็สู้เพื่อนผมไม่ได้หรอกครับ มันล่าเด็กบ่ายพฤษภาคม แอนนิวอภิชาติ
จบ แตก เฮีย แตกไม่รู้ว่าแตกว่าแต่เบิบเลย
บบเลย
ดังเบิบเลย ห้างร้อย ดังเบิบเลย
ดังบบเลย
ดัง บบเลยเนี่ย
ตาดีกว่าผมว่า บอกผมว่าลูก
มันบ่ได้แล้วแหมลูกแตกแล้วเนี่ย แค่ครับ
ก็บอกมาก่อนกัน
มาชมกันนะครับ
มันมันใต้ดอกว่า มันเด่นออกมาเลย
มันเด่นปั้งเหรอเลย
มันเด่นออกมาเลย มันงานออกมาเลยเหรอกูว่านั่นนะ โอ้ดูเลยครับดูเลย
ไอ้เชี่ยมาก่อนครับ
ผลิตเองทุกอย่างดีกว่า เริ่มไม่ไหวแล้วติดตั้งเลยกูก็ติดเอง ผมมานั่งเดียว
เรียบร้อยจ้า
ง่ายดี
มีเลี้ยงห้อยนี่
เอาเป็นยังวะ
ดับฝันครับ
บอกกล่องโทรศัพท์ไทย นั่งหาอยู่ประตูน้ำชิวๆอยู่
ผมไล่บีกันแม่งได้พี่ตั้งแต่บ้านนี้เอง
ดูกัน
ชิมอยู่
ว่าก้านจะเหลือหรือเปล่า หรือจะงอไปแล้ว
มันเป็นอะไรก็จะเปลี่ยนใหม่พอดีเลย
การมันตะโดนตะตีรถมาเนาะแม่นบ่
เมียน
แม่น
แต่ว่าเปลี่ยนใหม่พอดี
แม่นต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะคันสิอัพอันบ่เปลี่ยนพอเฮ็ดเที่ยงไปก็สิการดังเลยบัดนี้เอาอีกแล้วบัดนี้
มาลุ้นกันนะครับ
ถอดปลั๊กไปเปลี่ยนมาเลย ถอดไปแล้ว ไอ้เจ๊บ่ตรงกันจังมาเว้า
อืม ถอด
เป๊ะคืนเดียวอะ
ไปเลย
เป็นน้ำฟ้าน่ะนะครับบ่ได้เป็นน้ำหยังหรอกเอากระเดียงเลยใส่กับบ่ตรงคือเอา
โอ้ลืมถอด
เป็นน้ำฟ้าเขาเห็นมา
ฝาเห็นว่าบ่ตรงเลย
ถอดว่าวบ่ตรง มันบ่สูง เป๊ะเกินเกินไปนิด
นี่บ่เอาขึ้นมาหน่อย
ข้างล่าง ว่าวสิขาดเลย
เตะเฉียงมันอาจจะเตะแห้งกว่าก็ได้อะ
โอ้น็อต
เป๊ะซุยบ่
<laughs> แม่นแล้ว
ตัวนี้ ตัวเข้าไปหน่อย
ไอ้บุตรเฮ็ดเว้าให้แม่ เอามาฮอดแง่งไฟไฟสอดปับเลย
เหลี่ยมมาก
เออเอาว่าปวดเบ้าอยู่จัง ผ่านมาแนวเลย
ยังอยู่หรือไม่
อ่าตาบาอยู่
อ๋อ ยังอยู่ดีอยู่
ถูกยังอยู่อ่ะ
ฮะเอาอิหยัง
ยังรอดยังรอด
ผมว่าเป็นน้ำ
อิหยังเข้า
แต่มันแต่มันตะลุนฟ้าจนเปลี่ยนมันแลนเลยซื่อ
อิหยังเข้ากล่องคือ หรือจั่งใด
อิหยัง อิหยังแตก
แคมแคม
คือขิวแท้
แคมแคม
แคมบ่
มันต้อง
มันเป็นหนักอยู่หม้องอันนี้แหม
ดึงเสื้อออกมาเลยเสียมีเยี่ยมไรบัดนี้
นี่แหม
นี่ได้
เศษ
น็อตแคมมันหลุดบ่ เกี่ยวเกี่ยวนี่ออกเลย
เอ้า
เกี่ยวฉีกไปเลยวะ
น็อตล็อกแคมหลุดตัว
ไม่ฉีก
อันนี้อันนี้ก็คือไอ้
เบรกนิดหน่อย
อัน น็อตล็อกอันอันนั้นเนาะอัน
ไม่หน่อยแล้ว
แค่มัน
เออเราหลุดแคมหลุด แคมหลุดว่ะ โอ้ตัวนั้น
อาการนี่คิดว่าน่าจะดึงน่าจะเกี่ยวหลุดออกมาได้ป่ะอาการเนี่ย
คือขิวแท้
เดี๋ยวมันฉีก
โอ้มันน่าจะ อันนั้นแล้วน็อตหลุดแล้วมันไปหา
เนี่ย
หาสู่หาหยังมันเลยดังแค่ เสียงเงี้ยเต็มเลย
โอ้ดีแล้วก้านยังอยู่เหมือนเดิม
ว้าย
เดี๋ยวเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยว
เปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยนอยู่อากาศมันโดนเหรอ
เห็นก็ มีเงี้ยมันโล่งกล่อง
แมนวันอยู่ไหม
ทำก็ติดเงาเลยข้างใน
มั่นใจ เรียบร้อยฮะกลับคืนชีพแล้ว
ประกอบครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
กลับมาคืนชีพอีกแล้วนะฮะ พร้อมให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกรอบนึงเลย ได้ยินว่าโกโปรเก่าอันไอ้เฮาเสียไม้เว้าได้เด้เนาะน้อง
ไปเจียไว้ก่อน
บ่แน่ใจคือกันครับแต่ว่าผมมีตัวแปลงใหม่อยู่อ้ายบ่ยากดอก
ได้ยินบางสั่นล่ะ อืมสบายสบายเอาจริงไอ้ว่าสิจัดอันนี้อยู่ จัดอุปกรณ์แบบพวกกัน เล่นพวกไอ้แบตพวกหยังแม่นเนาะ ไปยังบ่ดีให้เที่ยวเฮาแบบถ่ายงานถ่ายหยังแบบ
อืม
รายการอิหยังแบบจังซี่แหมมันต้องได้เฮ็ดน้องมืออาชีพอยู่แล้วมาไปหันมานี่จังซี่แหม
ครับ ครับ
สัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้เรียนไปถ่ายผู้นั้นผู้นี้แหม กลับมามาตัดต่ออยู่บ้านคือสิม่วนบ่เนาะ
ว่าสิให้อ้ายสั่งแบตให้จักอีกจักก้อนนะครับมันมีก้อนเดียวหนึ่ง
ได้ได้ ได้ อ่า บ่หยังดอกมื้อนี้เมียกูน่ายากแล้วเดี๋ยวกูมื้ออื่นเดี๋ยวโอนให้
อ้ายขายงัวบ่
แม่น
ได้จักบาท
ได้สามหมื่นแน่ๆหนึ่ง
อ๋อ
ลุยเลยเหรอก็บ่รอเหรอ ก็เอาเต็มที่
นี่อ้าย
พี่ชายหรือว่าเบอร์ที่สอง
เอาติดบ่น้อ
น้ำมันเครื่องมีมีวะ เรียบร้อยเนาะ
อะไรอ่ะ
เราไปน้ำมันเครื่อง เรียบร้อย เกือบหลับแต่กลับบ้านได้ <laughs> แป๊บเดียวอ่ะ
ยังปลุกยังปลุก
กลับบ้านได้แล้วสบายเลย
บ้านกลับซื้อแกงโม่ไปให้อีกต่างหาก เงินเพิ่มอีกวะ
เพราะว่าแหวนมันง้อตรงนี้เนาะกูลั่นแหวน เฮ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้เว้ยเดี๋ยวลองกีเป็นลองปกติกันตอนนั้นเอาได้
ใส่ใส่บ่อะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหายน้องเขาเคยเฮียดู มันมันออกช่องอันเยังกับพวกต้องนั้นว่าต้องสายไฟนะน้อยๆอ่ะมันโดดออกดูอยู่
ลองเทสกันนะครับ
เอาเรื่อง
เหมือนกับอาการนั้น
เฮ้ย
เหมือนกับอาการรถอ่ะเพราะลูกแตกว่าหันนี่ก่อตันเลย
แม่นบ่
รถมีอาการสั่นขึ้นมือล่ะรถรถมีอาการเริ่มสั่นขึ้นมือเพราะว่า
นายจะเบี้ยวฟังจานไฟวะ
ลูกลูกลูกเอ่อลูกระเบิดไปว่าหันนี่อ่าเพราะมันลูกระเบิดดอกอาการลูกเบรกอ่ะว่าหันนี่แค่ได้ก่อเบี้ยวเลยว่าหันนี่รถสั่นขึ้นมือเลยเห็นบ่มีอาการเริ่มสั่นขึ้นมือ บอกแล้วมันบ่ต้องมันแต่ก็บ่เป็นหยังสิได้แก้มันไหม
เสียผ้าไหม
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้อน
กลับบ้านได้
นี่ร้านเครื่องเรียนนะสิครับ แค่นี้วิจัยเล่น มอไซค์นะครับแต่เป็นเกียร์ไม่ได้จะต้องสบายใจ ไปไหนมาไหนก็สบายใจ
แรงอีหลีว่ะเลย มันคือรถแต่ง
ก็เงียบกริบเลย เสร็จเรียบร้อยครับ